วันนี้ช่างตุ้ยมาเก็บยอดผักหวานอีกแล้วจ้า วันนี้ช่างตุ้ยมาเก็บตามออเดอร์ มีคนสั่งนะคะทุกคน ยอดสวยมาก สวยจริงๆค่ะทุกคน นี่ มีคนสั่งไว้หลายวันแล้ว แต่ช่างตุ้ยรอให้เขายาวๆนิดนึง ก็ทั้งยาวทั้งสั้นผสมกันนะคะทุกคน เวลาช่างตุ้ยเก็บช่างตุ้ยจะเก็บออกให้หมดเลย ให้เขาแตกใหม่นะคะ แตกยอดเยอะมาก วิธีการปลูกของช่างตุ้ยก็ปลูกข้างต้นแคนะคะทุกคน นี่ ช่างตุ้ยจะปลูกข้างต้นแคแบบนี้ เป็นพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเขาจะสูงเท่าไหร่ก็ช่างเขานะคะทุกคน นู่นสูงมาก เพราะว่าเขาจะช่วยเลี้ยงต้นผักหวานของเราให้โตนะคะทุกคน นี่ช่างตุ้ยจะปลูกข้างๆแบบนี้เลย นั่นคือต้นผักหวาน อันนี้คือต้นแค ช่างตุ้ยจะปลูกข้างๆกันสองข้าง ข้างเดียวก็ได้สองข้างก็ได้นะคะทุกคน ยอดสวยมากเลย นี่ นี่คือยอดผักหวานของเรา เป็นวิธีปลูกของช่างตุ้ยนะคะทุกคน ส่วนตัวนี้ช่างตุ้ยเพิ่งจะปลูกนะคะ ปลูกได้สองวัน ช่างตุ้ยจะเจาะตูดถุงนะคะ เจาะก้นถุงหรือว่าตูดถุงเจาะออกข้างล่าง ส่วนข้างๆก็ไม่เอาออกแบบนี้นะคะ ช่างตุ้ยก็หยอดต้นแคไว้ข้างๆแล้วนะคะ หยอดไปหลายเม็ดเหมือนกัน แต่พอเขาเกิดมาแล้วก็ดูว่าต้นไหนแข็งแรงแล้วค่อยถอนออกนะ เหลือไว้แค่ต้นเดียว นี่ช่างตุ้ยจะปลูกประมาณนี้เลย ปลูกไม่ลึกนะคะ ปลูกไม่ลึกนะ นี่ช่างตุ้ยทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนยังเหลืออีกอยู่นะ ช่างตุ้ยยังเอามาไม่หมดนะ จะทยอยปลูก ปลูกแรกๆเราจะปลูกแบบนี้นะ แล้วช่างตุ้ยจะหยอดต้นแคไว้ข้างๆ นี่ จะทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนต้นนี้น้อยหน่าเป็นพี่เลี้ยง แต่ว่ามันชิดเกินไป เดี๋ยวพอพอต้นผักหวานเราเริ่มมีรากรากเดิน ช่างตุ้ยก็จะถอนออกนะ แต่ที่จริงมันก็ใช้เป็นพี่เลี้ยงได้ แต่ว่ามันชิดกันเกินไป ข้างๆเราก็หยอดต้นแคไว้เหมือนกันนะ นี่ เหมือนต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ดูห่างกันอยู่นะ เดี๋ยวต้นนี้ช่างตุ้ยจะเก็บน้อยหน่าไว้ นี่ อันนี้เป็นต้นกล้าที่เราซื้อมานะ เขาเอาน้อยหน่า หยอดลงไปเป็นพี่เลี้ยงแบบนี้นะ ส่วนข้างๆช่างตุ้ยก็หยอดต้นแคไว้เหมือนกัน ตูดของเขาเนี่ยช่างตุ้ยจะเอาออกแค่นี้นะ จะเอาออกประมาณนี้ อันนี้คือตูดของเขาที่ช่างตุ้ยเอาออกนะ นี่เราจะใช้มีดหรือกรรไกรตัดก่อนปลูกนะ แต่ว่าตัวนี้ช่างตุ้ยฉีกนะ วันนั้นลืมเอามีดมา ช่างตุ้ยก็เลยใช้วิธีฉีกเลย นี่ เอาออกประมาณนี้ ข้างบนก็เหลือไว้แบบนี้นะคะทุกคน เป็นพี่เลี้ยงเขานะ เราต้องเราต้องปลูกแบบมีพี่เลี้ยง ช่างตุ้ยก็หยอดต้นแคไปแล้ว ยังไม่เกิดนะต้นแค เพราะว่าช่างตุ้ยเพิ่งมาปลูกได้สองวัน พี่ๆอยากให้ผักหวานรอดก็ลองใช้วิธีนี้ไปปลูกดูนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวช่างตุ้ยจะเก็บยอดผักหวานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ